สวัสดีครับ ตื่นได้แล้ว ลูก
วันนั้นสิมา
ยอดแดง
สิมาแต่งอย่างโอ้
พี่หนู พี่หนูซื้อรองเท้ามาฝาก
ไหน
อุ๊ย
ไม่พี่ดูอันนี้ก่อนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาซื้อเกือบมาฝากสิเบิ่งสุดซะก่อนเบิ่งด้วย
เอามาเบิ่งสุดข่อยยังไง
อะไรผ้าม่านเหรอ
เออซื้อฝาก
อะไร
เอามันยังไงดูนี่
มันคือหนองง่วง
เฮงหนักก็เก่าเฮงหนักก็เก่าเอา
นี่ ใส่วันนี้ใช่ไหมนี่
อืม
อืม
มัน มันขึ้น
มันคืออย่าง
พามาหลุย
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
บอกแล้วเขาเสียแบนมาเลยนี่
อุ้ย
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกหนูซื้อรองเท้ามา ให้พี่
อืมใส่ขึ้นคอนเสิร์ตบอกค่ะ
ไปขึ้นเครื่องเสือ
ซื้อเกือบมาให้ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตลองเบิงโอแมนลองเบิงสักวันมันใส่
รองเท้า อย่าว่าอย่าว่า
มันใส่ได้อีหลี
ไม่มีต้องสองคู่สามคู่นน
ไอ้ายลองเบิงสักวัน
ใส่มึงเนี่ย
ใส่ลองเบิงสักวันอีหลีเราซื้อมาให้เจ้าไปขึ้นคอนเสิร์ตอีหลี
เอาไปให้ผู้ใดล่ะนี่
สีชมพูเอาวะเอาวะสีชมพูอะ
น้องแต่อยากหัวค่ะ
น่ารักเนาะ
ซื้อมาให้น้องหงได้ไหม
โอ้ย
นะ
แม่ป้า
มันคือสิตื่นไงไว้
สิตื่นยังไงไม่ตื่นยังไง
น่ารักมากเลยอ่ะ
ตื่นยังไงมึงรู้แล้ว
ร้องแล้วล่ะ
พี่ลองหน่อย
โอ้อันนี้คืออยู่นี่
ขัดศรัทธามากเลย
เอาโยกก็ไปรีดอย่างซ้อนนี่นี่
สนใจแต่อันนี้ได้เลย
สนใจสุด
รีดอย่างซ้อนนะเปิดหลังอีกนิดนี่
เปิดวงใด
เปิดไซส์เดี๋ยวนี้ไม่มีหรอก
มันแหกตรงนี้ได้ใช่ไหม
แหกตรงนี้
จะไปเห็นเขาเสีย
รูดซิปเถอะ
ฮะ
เงินเด้อเงินเสียเงินเขาเด้อสารเขาเด้อ
รูดไปทั่ว
หาเรื่องเด้อ
หลุดไปหลุดมาจีบแตก
เออ
มีเพชรด้วย
สิบแตกเขาเสียเงินเด้อจางคือมาสวย
แบบคอนเสิร์ต
จางรถติดบ่จาง
เบิ่งหลังเนี่ยหรอคนอยู่หลายบ่หลายหลายบ่เนี่ย
ตี เอาอันอาร์ต
ชิ้นเหรอแม่
อาร์ตเอาแดงดำไม่ไอ้นะ
นั่งทุ่มกับมันทุ่มเชิง
สีแดงดำ
แดงแดงให้มันเป็นลายนะมันจะเป็นแดงซ้ำๆแบบนี้
ได้
แดง
บ่ค่อยตรง
ครับ
ซ้ำ
เวลาปานใด
วันนี้เราจะใส่ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ ถ้าสีไม่แดงเราไม่มีแรงเดิน
ๆหมูรุ่นสีมาแต่
มาตะเวนเล่นเด้อ
นี่ อันนี้ชุดผ้าม่านนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากผ้าม่าน เรามาดีไซน์ แล้วก็น้องงัว
โอ้
อ่า
เอ้า
เอ้า มันคือเบรกหลายแค่
เออเออเออ
เอ้าเขาว่าแบบเปรี้ยว นี่ชุดเปรี้ยว
เปรี้ยวคือกลิ่นเหรอ
เฟซอาจารย์บาทเฟซอหย่างดีอหย่าง
พี่ชิดชัย
มีโซ่ด้วยอืมชุดยั่วลูกบ้าน
เอ้ามันจะเห็นอันขอบกางเกงในไหมเนี่ย
บ่เห็นดอกมันพีดี อันนี้มันอยู่ขาตุย
ไม่ มันอยู่ตรงนี้
แมน
ป๊าบ
อยู่ขาเต้ยอะเถอะ
ใช่ผม
เซ็กซี่
ไม่เป็นไรหรอกเซ็กซี่ดี
ภาษาอังกฤษนี่ภาษา
ต้องผัดกันชม
ภาษาไทย
ชุด ชุดเรียกแขก
เอา
อาเบลไก่ตัด
ออกมา ไปแล้วนะครับ
พิชิตชัย.